ถึงคุณหนูจะโกรธเกลียดดิฉันยังไง แต่คุณหนูก็ไม่ควรทำสิ่งเลวร้ายกับแก้ว
พญาวิสุทธ์ต้องรับรู้เรื่องนี้
แล้วนี่แก้วเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าเจ้าค่ะ พอดีคนร้ายเกิดเปลี่ยนใจ แล้วคุณเผาก็มาช่วยได้ทัน
แต่เรื่องนี้คุณหนูยิ้มต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบอะไร ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่เกี่ยว
เกี่ยวสิครับ คุณหนูเป็นคนบอกผมเอง ว่าจะส่งคนมาฉุดพี่แก้ว
จริงเหรอหนูยิ้ม
ไม่จริงค่ะ
คุณหนูเป็นคนสูงศักดิ์ กล้าทำต้องกล้ารับ อย่าโกหกให้เสียชื่อวงตระกูลสิครับ
แกกล้าดีไงมาด่าลูกฉัน หนูยิ้ม ตอบไปสิว่าไม่จริง
หนูยิ้ม หนูบอกพ่อมาสิลูก หนูให้คนไปฉุดแก้วจริงหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
แต่เรื่องนี้รุ้งเป็นพยานให้ได้
ถ้าอย่างนั้น ไอ้มั่น เอ็งไปตามนางลุงมา
ขอรับ
ตายตายคุณเผาเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย
นางลุง เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะ ตัวสั่นงันงกแบบนี้เนี่ย ไปทำอะไรผิดมา
เปล่า แม่ก็ ใครจะทำอะไรล่ะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะท่าทางแกนี่แปลกๆนะ นี่อย่าให้ฉันรู้นะว่าไปทำอะไรผิดมา ไม่งั้นนะ เอ็งตายแน่
ลุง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  ลุงลุง ลุง
มีอะไรวะไอ้มัน
นะก็ท่านเจ้าคุณนะสิ เรียกหานางลุง
แม่ไม่เอาฉันไม่ไปแม่ฉันไม่ไป
จะบ้าหรือไงฮะนางลุงถ้าเจ้าคุณเรียกจะไม่ไปได้ยังไง
ไม่เอาอะก็ฉันไม่สบาย
ลุกขึ้นมา
ไม่เอา
ลุกขึ้นมา
แม่อย่าแม่
นางลุง เอ็งรีบไปเถอะ ตอนเนี้ยท่านเจ้าคุณกำลังมีน้ำโหนะลุง ถ้าเอ็งไม่รีบไปละเอ็งเป็นโดนแน่
แม่โอ๊ยแม่ช่วยกันสิเร็วๆ
จ้านะจ้านะเดี๋ยวฉันเองเดี๋ยวฉันเองจ้า
ไม่
โอ้โห มานี่เลยลุง ลุงมานี่ ลุงรีบไปแล้วลุง
ทำไมถึงเพิ่งมา
อีฉัน
เองให้คนไปฉุดแก้วใช่ไหม
เปล่านะเจ้าค่ะอีฉันไม่ได้ทำเจ้าค่ะ
นางรุ้งมันบอกแล้วไงคะว่ามันไม่รู้ไม่เห็น
ใช่เจ้าค่ะคุณหญิง อีฉันไม่รู้ไม่เห็นจริงๆนะเจ้าค่ะ
จะไม่รู้ไม่เห็นได้อย่างไร ในเมื่อรุ้งเป็นคนบอกพี่เอง ว่าคุณหนูสั่งให้รุ้งไปหาผู้ชายอันธพาล
ซ้ำคุณหนูยิ้มยังบุกไปทำร้ายเองถึงบ้าน เรื่องที่เองปากโป้งมาบอกกล้า
เองบอกความจริงมานางลุง
บอกมาเถอะรุ้ง คุณพ่อเป็นคนยุติธรรม รับรอง หนูยิ้มทำอะไรแกไม่ได้
บอกมานางรุ้ง ว่าหนูยิ้ม ให้คนไปฉุดแก้วใช่หรือไม่
จริงเจ้าค่ะ
นางดง นางคนสารเลว ไปสั่งความมาฉุดนางแก้วอะไรกันฮะ นางดง
หยุดหนูยิ้ม
อีฉันพูดความจริงแล้วมันเลวตรงไหนเจ้าคะก็มาหลายวันก่อนคุณหนูสั่งให้อีฉันไปหาพวกผู้ชายอันธพาลมาให้คุณหนูจริงๆแล้วพออีฉันบอกพี่กล้าคุณหนูก็ตามมาตบอีฉันถึงบ้าน
นี่มันเรื่องจริงเหรอหนูยิ้ม
จริงค่ะ
นี่ลูกทำอะไรลงไป
แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆนี่คะ
จะไม่เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ในเมื่อพี่แก้วก็ถูกฉุดส่วนคุณเผาก็เป็นพยานได้
ก็ครั้งนี้ฉันไม่ได้ทำ
พ่อไม่เชื่อ ทำไมลูกพ่อถึงได้ร้ายกาจแบบนี้
ถ้าสิ่งนี้มันเรียกว่าร้ายกาจ ฉัน